สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ เราพามาชมกับรถสวยๆ ดีๆ อีกแล้วนะคะทุกท่าน เงางามวิ้งวับเลยใช่ไหมคะคันนี้ TOYOTA Vios ค่ะ ตัว G Top สุดเลยนะคะ รถยนต์เกียร์ออโต้ปี ศูนย์แปด ค่ะ รถบ้านมือเดียวนะคะ ติดแก๊สหัวฉีดเป็นถังโดนัทนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆค่ะ เหมาะมากนะคะสำหรับในยุคน้ำมันแพงนะคะ ทรงสวยสีดีค่ะ ภายในนี่สวยสะอาดเลยนะคะคันนี้นี่ค่ะทุกท่านสวยมาก ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เครื่องเกียร์ดีมากๆค่ะ แน่นๆ แอร์เย็นช่วงล่างไม่ดังค่ะ มีชุดแต่ง trd รอบคันนะคะ อย่างหล่อเลยค่ะทุกท่าน รับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก สามสิบ วันค่ะ เจ้าของใจดีมากค่ะทุกท่าน บอดี้สวยนะคะ ไม่มีรอยชนหนักค่ะ ภายในก็สวยสะอาดไม่มีรอยแตกหักใดๆนะคะ สวยงามตามรูปนี้เลยนะคะ เป็นรถบ้านแท้ค่ะ สภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ ภาษีพรบไม่ขาดค่ะถึงปี หกหก เลยนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจจับจองเป็นเจ้าของติดต่อเข้าไปได้เลยค่ะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปพร้อมกับรายละเอียดของรถยนต์นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจได้บ้างนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ